โยแล้วทุกคนนะครับก็อยู่กับ Filllykung อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะมาอ่าเล่นเกม นะฮะมาสอนอะไรนิดหน่อยกันนั่นเองนะครับ ก็ อันนี้ก็ได้ข่าวว่าเซิร์ฟนี้นะครับ Rust First V2 นั่นเองนะครับ เป็นเซิร์ฟที่เขาว่าดังที่สุดในประเทศตอน นี้นะครับ เป็นเซิร์ฟเกม Rust นั่นเอง นะครับ ซึ่งมาเดี๋ยวมาพูดกันวิธีการสมัครง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสมัครแล้วก็วิธีการเข้าเกม แต่ตอนนี้เซิร์ฟคือเซิร์ฟเขาปิดอยู่ นะครับ ก็ยังคือเข้าเกมได้แต่ว่าก็จะเข้าเซิร์ฟยังไม่ได้นะครับ ซึ่งถามว่าเซิร์ฟนี้แตกต่างกันยังไง แต่อย่างกับเซิร์ฟเก่าเอ้ยเซิร์ฟทั่วไปยังไงก็เรื่องลูกเล่นเรื่องระบบเติมเงินอะไรพวกนี้ก็จะเสถียรกว่า แล้วก็ เซิร์ฟเจ้าของกันเองด้วยนะครับ ก็เจ้าของก็อยู่ในกลุ่มติดต่อได้ที่กลุ่มที่ของ Bot ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เองครับเจ้าของคนไหนก็ลองจอยกลุ่มเข้าไปดูแล้วกันนะครับ ก็ <coughs> มามาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มแต่เริ่มการสมัครสมาชิกกันเลยดีกว่าครับอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ผมสมัครเล่นๆนะครับ ชื่อผู้ใช้งานที่คุณแบบจะสมัครก็สมมติว่าอ่าสมัครมั่วๆไปแล้วกัน นะฮะก็อีเมลมั่วๆอ่าชื่อผู้ใช้งานเอ่อบออะไรก็ว่าไปนะฮะรหัสผ่านก็กำหนดรหัสผ่านของคนเองนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน นะครับ แล้วก็อีเมล อีเมลอีเมลอีเมล at บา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  com นะฮะ แล้วก็ชื่อในเกม อันนี้ก็คือชื่อที่คุณอยากให้คนอื่นเห็นในเกม เวลาเล่นเซิร์ฟ Rust นี้นะครับ อย่างเช่นผมอยากชื่อว่า fuck you bitch อ่าอ่าอะไรประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็ ไอ ดี แนะนำ นะฮะ อันตรงนี้สำคัญมากนะครับ ผมย้ำเลยนะฮะ ติ๊ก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 นะฮะเล่นเล่นสนุกแล้วนะฮะ ไอ ดี แนะนำของเรานะครับ ก็ใส่ชื่อไปว่า F I L L L Y K U N G นั่นเองนะครับ ไอ ดี ผู้แนะนำนะฮะ ก็ใส่ชื่อเป็นของ Filllykung ไปนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ตามนี้ไป นะฮะปึ๊บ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 นี่ครับ แซด วี อาร์ อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกคลิก แล้วมันก็จะสมัครให้คุณนะครับ แล้วก็คุณสามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้ นะฮะ อ่า โอเค นะ อ่า จบกันตรงนี้จากการสมัครสมาชิก แล้วก็ต่อไปก็คือเรื่องการดาวน์โหลดนั่นเอง นะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดลิงก์หนึ่งลิงก์สองลิงก์สามก็ได้ อันนี้ก็คือลิงก์สำรองนะครับ เผื่อไฟล์ลิงก์แรกมันเสียหรือลิงก์ที่สองเสียก็กดได้นะฮะ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยฮะ แล้วมันก็จะให้ดาวน์โหลดอันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ install ให้นั่นเองนะครับ ก็พอดาวน์โหลดแล้ว ก็คุณสามารถ install ได้เลยโดยการที่เดี๋ยวอันนี้ผมเปิดของ stream เปิดการีนงการีนาทิ้งไว้ เออโอเค อันนี้คนชุดเล่น Butter Block นะฮะ มา อันนี้ก็ถ่ายนะครับโฟลเดอร์นี้นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์เวลาอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็ให้แตกไฟล์อันนี้นะครับเงียบแล้วก็รอสักพักหนึ่งฮะฮาร์ดดิสก์ผมของผมมันช้า แล้วก็อ่าเดี๋ยวมาพูดเรื่องอย่างอื่นมาลูกลูกเล่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีแบบพวกแบบเออเติมเงินซื้อซื้อของในเกมแบบนี้ก็กดล็อกอินตรงนี้ได้ คำสั่งในเกมก็จะเป็น command ในตัวเกมนั่นเองนะครับ ก็พิมพ์ทับ player location อันนี้ก็ลองเปิดดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งล่างไอ้ทิ้งล่าง <laughs> ทิ้งลิงก์ กลับไว้ที่ description นั่นเองนะครับ ก็สามารถ set home กันได้นะครับ เสียสิบ point ในการ set home หนึ่งครั้งนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จำไว้ด้วยนะครับ วิธีปิดยาอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะฮะ แล้วก็ต่อไปก็คือเว็บบอร์ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆฟอรัมให้เราพูดคุยกันเล่นปรึกษาอะไรเจรจงเจรจาเนี่ยครับ ก็ new and announcement event อะไรพวกนี้ก็ update and patch อันนี้ก็คือแบบเป็นแบบยังไงแบบว่าเออมีอัปเดตอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นฟอรัมก็ไปสามารถพูดคุยกันได้นะครับเซิร์ฟนี้ก็อ่าเซิร์ฟนี้ผมก็สิงประจำอยู่ <laughs> นะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าดังที่สุดแล้วเออเฮ้ยเลือกถ่ายดีกว่าอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ มาเรามาดูที่เรื่องการดาวน์โหลดเกมกันต่อเลยนะครับ มาวิธีการนะครับพอแตกไฟล์ออกมาแล้วเราก็กด first launcher ขึ้นมานะฮะ แล้วมันก็สถานะรอสักครู่ อันนี้ก็รอแป๊บหนึ่งรอสักพักหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเกิดเกิดเปิดขึ้นมา อ่ะ สมมติเปิดขึ้นมามันเหมือน error ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัววิธีแก้ปัญหาก็ อ่ะ ลืมบอกครับ ย้ำ ขอย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือการที่ต้องลงไอ้ .net Microsoft .net นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ลงไปแล้ว อืม นะฮะ โอเค พอลงแล้วก็ first launcher ถ้าสมมติว่า first launcher อันนี้ไม่ได้ คุณก็ดาวน์โหลด login fix V สาม ตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ดาวน์โหลดมาแล้วแหละ อยู่นี่เองครับ มา Rust Data พวกนี้ก็อยู่ครบนะ ก็วิธีการแก้ก็แค่ทำแค่นี้นะฮะ yes yes แล้วก็ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะฮะ login fix นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะบอกให้ใส่ username password แต่ว่าตอนนี้ อ่า เดี๋ยวทำไมไม่ได้วะ แป๊บหนึ่งนะกำ login fix ตรงนี้พิดเวทแล้วก็สงสัยไอ้นี้ login มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ก็แปลว่าเขาอัปเดตเวอร์ชันใหม่ไปแล้ว แล้วก็คงต้องรอให้ไอ้ตรงนี้เขาแก้ปัญหาให้เสร็จก่อนนะฮะ แล้วก็รอให้มันดาวน์โหลดตรงนี้ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมขอเวลาโหลดแป๊บหนึ่งโอเคนะฮะ ก็มาเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ อ่ะ ก็เห็นกลุ่ม facebook dot com อันนี้ก็กลุ่ม Rust First อันนี้ก็จะเป็นชื่อกลุ่มนะครับ แล้วก็กดเข้าเกมนะครับตอนนั้นก็จะถามหา username และ password แล้วก็กรอกไปนะฮะ แต่แนะนำว่าให้ดาวน์โหลดเป็นตัวเวอร์ชันใหม่นะฮะ ไม่งั้นมันจะขึ้นแบบผมก็คือ กรุณาไปโหลดใหม่ <laughs> นั่นเองนะฮะ นะแล้วก็รอรอสักพักหนึง username ของผม อ่า แล้วก็ password มันโชว์บอกว่าเออ อันนี้ไม่โชว์เดี๋ยว password อะไรว่า อันนี้เออ login แปะเข้าไป แล้วก็จะมีให้เลือก Graphic Quality Fast อยู่แล้วครับ มาครับ แล้วก็มันก็จะโหลดสักพักหนึ่งนะครับ โอ้โห เมื่อกี้บอกว่าจะไม่ให้เกมมา ตอนนี้ขอเล่นเกมแล้วกันนะครับ มากด play game แล้วก็จะมี Rust Server อันนี้ก็คือ Official ก็คือมี สี่ อันนั่นเองนะครับ มี Player อยู่ด้วยครับว่าเดี๋ยวผมจะเข้า Server สี่ นะครับ ก็เข้าไปเล่นๆให้ดูว่าเป็นยังไงกันนะครับ แล้วก็ downloading Rust Island สองพันสิบสาม อันนี้ก็รอสักพักปั๊บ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 อ่า loading tree loading tree มีการโหลดต้นไม้ loading จี ยู ไอ loading shirt โอ้โห แชร์แชร์อะไร waiting for character นี่ก็รอสักพักนึงครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ name Filllykung นี่ครับ มาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมก็จะ lag นิดนึงนะครับ เพราะผมถ่ายไป อันนี้ผมถ่ายในโหมดเดสก์ท็อปมันก็จะ lag ๆนะฮะ แล้วก็ดูสิครับ ตอนนี้เขาก็เล่นกันอยู่นะครับ คนเล่นเยอะ พอๆแบบโอ้เยอะจริงๆ นั่นเองนะครับ กด tab อ่า อันนี้เปิด inventory ได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็อ่าอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวขอกดออกเกมกันก่อนนะครับ ตอนนี้ exit อ่า exit ที่ค้างเลยกำบุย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 นะครับ โอเค มาต่อนะครับ ก็สรุปแล้วก็คือแค่นั้นนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ ก็ผมก็สิงเออช่วงนี้ก็สิงเกือบทุกวันนะฮะ แล้วก็อ่าถ้าสมมติใครอยากเข้าอ่า Facebook กลุ่มอันนี้อ่านี่ก็ Facebook ผมอ่าอ่าเข้าร่วมกลุ่มครับแป๊ะเข้าไปนะฮะ ก็กดเข้าร่วมแล้วก็อันนี้ก็จะรออนุมัติเดี๋ยวเขาก็จะมีคนอนุมัติให้เข้าเองนะฮะปึ๊บโอเค มาเดี๋ยวมาพูดเรื่องเซิร์ฟเวอร์กันก่อนนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็จะคือจะ พี วี พี ทุกๆ สองชั่วโมงสำหรับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแต่คือเซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดยกเว้นเซิร์ฟเวอร์สองนั่นเองนะครับแตกต่างแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็กฎกติกาอะไรก็เหมือนเซิร์ฟทั่วไปนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเพจอันนี้โอ้โหมีอะไรเนี่ยใครเนี่ยโอ้โหไม่ระบุโอเคอ่าหลายคนเลยนะฮะที่กดไลค์โอ้มีนี่ด้วยนะฮะก็หมดเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด favorite และอย่าลืมเข้าไปเล่นเซิร์ฟ Rust First V ทู กันด้วยนะฮะแล้วก็วิธีสมัครก็อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนั่นเองนะครับ แล้วก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ